你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。โอเค วันนี้เราต้องมาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะทุกคน <laughs> โอเค来看一看要学习什么？复习第三课ทบทวนบทที่3ก่อนนะคะ生词คำศัพท์ก่อนนะคะทุกคน โอเค ทบทวนตามเหล่าชื่อนะคะ พูดเสียงดังๆตามเหล่าชื่อเลย ทบทวนก่อนนะคะ春天春天夏天夏天ตามเหล่าชื่อนะคะทุกคน秋天秋天冬天冬天雨季雨季凉季凉季季节季节过冬过冬南方南方准备准备粮食粮食旧旧冰冰醒来醒来โอเค ทบทวนคำศัพท์บทที่3เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราต้องเรียนบทใหม่ค่ะ บทที่4你喜欢什么季节？เธอชอบฤดูไหน โอเค งั้นบทที่4ก็คือเรียนเรื่องว่าคุณชอบฤดูไหนใช่ไหม <laughs> โอเค งั้นเรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ วันนี้เรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ生词โอเค เรามาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง ตามเหล่าชื่อพูดเสียงดังๆเลยนะคะ放风筝放风筝放风筝แปลว่าเล่นว่าว ดูเด็กๆนี้เล่นว่าวอยู่ใช่ไหม放风筝โอเค ตาม老师นะคะ ต่อไปแล้วนะคะ โอเคคำนี้มาตาม老师พูดเสียงดังๆนะคะ爬山爬山爬山แปลว่าปีนเขาโอเค ตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ爬山爬山真棒โอเค ตาม老师นะคะ อ่านตาม老师เลย旅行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 แปลว่าเที่ยว ท่องเที่ยว ดูสองคนนี้ไปเที่ยวกัน ใช่ไหม旅行ตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ旅行旅行旅行真棒โอเค ตาม老师นะคะ野餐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 แปลว่าอะไรปิกนิกใช่ไหมดูเขาปิกนิกกัน <laughs> โอเค ตาม老师อีกทีนะคะ野餐野餐真棒โอเค跟老师读อ่านตาม老师นะคะ滑雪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 แปลว่าเล่นสกีใช่ไหมโอเค ดูเขาเล่นอยู่ เขาเล่นสกีอยู่ใช่ไหมโอเค ตาม老师หนึ่งรอบนะคะ滑雪滑雪真棒โอเค ตาม老师นะคะ堆雪人堆雪人堆雪人แปลว่าปั้นตุ๊กตาหิมะใช่ไหม ทุกคนเคยเล่นอันนี้ไหม ประเทศไทยไม่มีหิมะเลย <laughs> โอเค ตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ堆雪人堆雪人真棒โอเค ตาม老师ค่ะทุกคน火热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 แปลว่าร้อนแผดเผา ร้อนมากๆเลย เรียกว่า火热<laughs> ประเทศไทย火热เลยนะ เพราะว่าประเทศไทยร้อนมากๆเลยใช่ไหม ตามเราชีหนึ่งรอบนะคะ火热火热真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะกัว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 แปลว่าแขวนติดข้างบน อย่างรูปนี้เขาแขวนโคมไฟไปข้างบนใช่ไหม นี่ประเทศจีนในวันตรุษจีนน่ะต้องติดโคมไฟแบบนี้นะคะสีแดงสีเหลืองฉลองวันตรุษจีนแขวนไปข้างบนนะคะโอเค ตามเราชีหนึ่งรอบนะคะกัวกัวกัว真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ叶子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 แปลว่าใบไม้叶子แปลว่าใบไม้โอเค ตามเราชีหนึ่งรอบนะคะ叶子叶子真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ果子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 แปลว่าผลไม้ ทุกคนดูรูปนี้ผลไม้เยอะมากเลยใช่ไหม <laughs> ตามเราชื่อหนึ่งรอบตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ ภาษาจีน果子果子真棒โอเค ตามเราชื่อค่ะ飞舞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 แปลว่าปิวว่อนบินว่อนใช่ไหมปิวว่อนบินว่อนบินว่อนดูเขาเวลาลมมาเขาจะปลิวเลยใช่ไหมดูวันนี้ดูใบไม้เขาจะปลิวไปเลยปลิวไปเลยภาษาจีนมาตามเราชีหนึ่งรอบนะคะ飞舞飞舞真棒โอเค ตามเราชื่อนะคะ房屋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 แปลว่าบ้านตึกรามบ้านช่องบ้านนะคะตามเราชีหนึ่งรอบนะคะ房屋房屋真棒โอเค ต่อไป 老师จะมาเล่นกิจกรรมนิดหน่อยนะคะ活动กิจกรรมเกี่ยวเมื่อกี้คำศัพท์นะคะอ๋องั้น老师ไปทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อ่านตาม老师เลย老师พูดทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ放风筝放风筝爬山爬山旅行旅行野餐野餐滑雪滑雪堆雪人堆雪人火热火热挂挂叶子叶子果子果子飞舞飞舞房屋房屋โอเค มาทำกิจกรรมกันทุกคน ดูรูปนี้รูปอะไรนะคะทุกคน รูปนี้จำได้ไหม คือ堆雪人ไม่ใช่滑雪ไม่ใช่ งั้นก็ต้องเป็น放风筝ใช่ไหม放风筝 <laughs> โอเค真棒ต่อไปเรามาดูรูปนี้ รูปนี้รูปอะไร野餐不对旅行不对那就是滑雪真棒 <laughs> โอเค ต่อไปเรามาดูรูปนี้ รูปนี้คืออะไรทุกคน爬山อ๋อ放风筝不对放风筝不对爬山不对งั้นก็ต้องเป็น堆雪人对吗真棒โอเค ต่อไปทุกคนเปิดหนังสือหน้าที่ 35 เราจะมาสอนเขียนภาษาจีนนะคะ เมื่อกี้เรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนเอาดินสอออกมาเลย เปิดหนังสือหน้าที่ 35 หน้าที่ 35 แถวที่ 1 นะ แถวข้างบนนะคะ แถวข้างบน 老师มาสอนฝึกเขียนอักษรจีนกันโอเค ทุกคนมาดูนะคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ旅ใช่ไหมเที่ยวแปลว่าเที่ยว旅旅โอเค ทุกคนตอนนี้มาตาม老师เลย老师จะอ่านชื่อเฉพาะของขีดนะคะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมโอเค มาตาม老师เลย点点ต่อไปนะคะขีดนี้อ่านว่าหงหงต่อไปขีดนี้นะคะทุกคนหงเจอโกหงเจอโกต่อไปขีดนี้นะคะเพียเพียโอเคต่อไปอันนี้อ่านเหมือนคำเมื่อกี้เลยใช่ไหมเพียเพียต่อไปหงหงต่อไปเพียเพียต่อไป竖提竖提ต่อไปเพียเพียโอเคขีดสุดท้ายอ่านว่าหน้าหน้าทั้งหมด10ขีดใช่ไหมคำนี้อ่านว่าหลี่หลี่ใช่ไหมโอเคมาเขียนตามเราชีหนึ่งรอบนะคะทุกคนเตียนเหิงเอาอยู่เขาไวเกินไปโอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะคะตาม老师นะคะ点横横折钩撇撇横撇竖提点หน้าเอา撇หน้าโอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนทุกคนเสร็จยังโอเค老师คำที่สองนะคะคำที่สองคือสิงใช่ไหมกับคำเมื่อกี้คือเป็นวลีกัน旅行ก็คือเที่ยวใช่ไหมโอเคคำนี้ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคนมีแค่กี่ขีด1 2 3 4 5 6 มีแค่5ขีดเองใช่ไหมทุกคน งั้นมาตามเราชื่อเลยนะ เราชื่อจะพูดขีด ขีดนี่อ่านว่า เพีย เพีย ต่อไปขีดนี้อ่านว่า เพีย ยาวนิดหน่อยนะ เพกว่า ยาวกว่าเมื่อกี้นะคะ เพีย ต่อไป ชู ชู ต่อไป หง หง หงสั้นหน่อยนะคะทุกคน หงสั้นหน่อย ต่อไป หงยาวๆเลย หง หงยาวนิดหน่อย หง โอเค ต่อไป ชูเกา ชูเกา โอเค เสร็จยังทุกคน มาตามเราชื่อเขียนหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนมาดูอันนี้ เพีย เพีย ชู หง หง ชูเกา โอเคนะคะ เสร็จยังทุกคน คำนี้อ่านว่า สิง สิง โอเค ต่อไปเรามาดูคำนี้ เย่ เย่ คำเมื่อกี้คือ 旅行ใช่ไหม ต่อไปเป็นคำว่า 野餐 เราจะเขียน เย่ก่อนนะคะ 野餐คือ ปิกนิกใช่ไหม ปิกนิก โอเค ทุกคนมาเขียนตามเหล่าชื่อก่อนนะคะ เราเขียนคำว่า เย่ก่อนนะ เย่มีกี่ขีดนะคะทุกคน เย่มี一二三四五六七八九十11 11ขีด เย่โอเค มาตามเราชื่อเลย ชู ชู 横折 横折 横 横 横 ปิดก่อนนะคะ 横 แล้วก็ชูยาวๆเลย ชู ชู แล้วก็ 横 横 ต่อไปนะคะ ที ที โอเค อันนี้นะคะ 横撇 横撇 ต่อไป เตียน เตียน ต่อไป 横撇 横撇โอเคนี้นะคะ 竖钩竖钩โอเค เสร็จยังทุกคน มาตาม老师ที่นี่อีกเขียนหนึ่งรอบนะคะ ทั้งหมด 11 ขีดนะคะ ค่อยๆขีดนะคะ ไม่ต้องรีบ โอเค ตาม老师เลย 竖横折横横竖横提横撇点横撇竖钩เสร็จยังทุกคนคำนี้อ่านว่าเย่เย่真棒ต่อไปเรามาดูคำนี้พิกนิกคำเมื่อกี้เย่ชานใช่ไหมเราเหลือคำว่าชานเด็กอันนี้ขีดเยอะมากเลยนะคะทุกคนเรามาดู一二三四五六七八九十11十二十三十四15 16 16ขีด <laughs> แต่ไม่ต้องกังวลนะคะเรามาเขียนเส้นต่อเส้นขีดต่อขีดนะคะทุกคนมาตามเราเลยโอเคนะคะมาที่นี่เลย竖竖横横撇撇横撇横撇点点横撇横撇หน้าหน้า 撇撇ยาวนิดหน่อยนะคะทุกคน撇ต่อไปหน้าหน้าก็ยาวนิดหน่อยหน้า点点横折横折横横横横竖提竖提撇撇点点เสร็จแล้วเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จยังค่อยๆเขียนนะคะไม่ต้องรีบเพราะว่าคำนี้ยากมากเลยใช่ไหมมีตั้ง16ขีดนี่โอเค <laughs> ทุกคนถ้าจำขีดเส้นไม่ได้ดูอันนี้ก็ได้นะคะดูเขาสอนให้ขีดต่อละเส้นเลยอันนี้เหมือนกันโอเคคำนี้อ่านว่าชานชานจำได้ไหมคะทุกคนต่อไปเปิดแบบฝึกหัดนะคะทุกคนแบบฝึกหัดเราชื่อมาให้ทำแบบฝึกหัดเลยหน้าที่22นะคะทุกคนเปิดหน้าที่22 เปิดหน้าที่ 22 นะคะ เอาแบบฝึกหัดออกมา เปิดถึงหน้าที่ 22 听录音圈一圈ฟัง老师พูดแล้วก็วงกลมนะคะทุกคน โอเค พร้อมยัง พร้อมยังทุกคน งั้น老师พูดแล้วนะคะ ข้อที่ 1放风筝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 รูปไหนทุกคน รูป A หรือรูป B หรือรูป C 放风筝วงกลมไว้เลย รูป A <laughs> โอเค ข้อ 2 ฟังดีๆนะคะทุกคน ผาชาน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 รูปไหน รูป A รูป B รูป C รูปไหนนะคะทุกคนผาชานรูป B <laughs> ต่อไปข้อ 3 นะคะ ฟังดีๆเลยค่ะ滑雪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 รูปไหน รูป A รูป B รูป C รูปไหนนะคะทุกคน滑雪รูป C ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะคะ野餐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 รูป A รูป B รูป C รูปไหนนะคะทุกคน野餐รู้รูปไหนก็วงกลมเลย野餐รูป B เสร็จยัง วงกลมเสร็จยังทุกคน เสร็จแล้วนะคะ โอเค โอเค ช่วงนี้ข้างนอกอันตราย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见，同学们再见。